วันนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องราวของคนที่มีนิมิตนะฮะหรือมีญาณหยั่งรู้นะครับคนที่มีกระบาดกลางฝ่ามือทุกคนนะสามารถจะมีญาณหยั่งรู้หรือนิมิตได้นะครับเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าฟังนะเป็นเรื่องของหลวงปู่ชอบอนาลโยนะครับเป็นตอนที่2นะครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกระบาดกลางฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนที่เมตตาและจะคลิปหรือติดตามคลิปถ้ากลับได้ร่วมสร้างบารมีสร้างพุทธสถานที่กาญจนบุรีกับผมนะโดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินมาแล้วรายได้จาก YouTube ก็ค่อยสะสมเข้าไปแม้ว่ามันจะน้อยนิดแต่ว่าทุกคนก็ได้สร้างบารมีร่วมกันนะครับแล้วอนาคตไปเจอกันที่กาญจนบุรีที่อำเภอห้วยกระเจ้านะครับแล้วยังไงเดี๋ยวมันมีความคืบหน้าอะไรผมก็จะมาบอกเป็นระยะระยะนะครับวันนี้นะฮะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการฝึกจิตหรือการที่ว่ามีนิมิตนะฮะหรือว่าการได้ฌานบารมีได้ญาณบารมีนะครับเป็นเรื่องราวของหลวงปู่ชอบอนาลโยนะครับเพราะว่าหลวงปู่ชอบแกเป็นพระที่อริยสงฆ์ครับตอนนั้นสมัยยังหนุ่มๆอยู่นะตอนนั้นก็คือไปธุดงค์ หลวงปู่ชอบเนี่ยก็จะมีสหธรรมิกนะก็จะไปธุดงค์ในแถบตะเข็บชายแดนนะตอนนั้นก็จะเดินไป เห็นว่า กับหลวงปู่เหรียญกับหลวงปู่ขาวว่าเราไป ปฏิบัติธรรมบนดอยแม้วกันดีกว่านะตอนนั้นนะฮะก็เลย พากันไปนะแต่หลวงปู่ชอบท่านก็บอกว่าเราขอตรงอยู่ปฏิบัติตรงแถวตรงสันเขาแล้วกันนะ หลวงปู่เหรียญกับหลวงปู่ขาวบอกอ่ะไม่เป็นไรแล้วแต่ท่านละกันนะงั้นเราหลวงปู่เหรียญกับหลวงปู่ขาวก็ขึ้นไปอยู่บนดอยแม้วนะปฏิบัติแต่พระสองรูปเนี่ยก็ปฏิบัติได้ประมาณสัก10 กว่าวันนะด้วยบรรยากาศต่างๆบนดอยแม้วเนี่ยมันไม่ค่อยจะรู้สึกว่า ถูกจริตหรือว่าบรรยากาศไม่ค่อยดีที่ทำให้หลวงปู่เหรียญเนี่ยรู้สึกว่าไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวรู้สึกอากาศมันไม่ดีบางอย่างอาจจะมีบรรยากาศอาจจะมี หนาวหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ หลวงปู่ขาวกับหลวงปู่เหรียญก็เลยลงมาแล้วก็มาบอกกับหลวงปู่ชอบว่า บนนั้นน่ะ ไปปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยด้วยสภาวะภูมิอากาศต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคกับสภาพร่างกายเท่าไหร่ เราก็จะเปลี่ยนที่ดีกว่า ในระหว่างนั้นเนี่ยหลวงปู่ชอบก็มองไปตรง อีกเขาอีกลูกหนึ่งนะครับซึ่งก็มองเห็นแล้วว่าเขาลูกเนี้ยดูแล้วก็น่าจะมีความวิเวกดี ก็เลยชวนหลวงปู่เหรียญกับหลวงปู่ขาวว่างั้นเดี๋ยวเราไปบนเขาลูกนั้นดีกว่าแล้วก็ให้ชาวบ้านติดตามขึ้นไปด้วยก็ไปสร้างกุฏิ สองหลัง แล้วก็ ขึ้นไปปฏิบัติธรรมกัน ห่างกันนะสองหลังก็ห่างกันกุฏิก็ห่างกันในระหว่างเดินเนี่ยก็ข้ามแม่น้ำสายหนึ่งนะฮะแบบเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากหรอกก็ข้ามกันได้นะพระสองรูปนะสามรูปนะก็ข้ามไปในระหว่างข้ามไปเนี่ยก็ดูแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ขึ้นไปปฏิบัติธรรมกันนั่งสมาธิเดินจงกรมกันนะในระหว่างที่หลวงปู่ชอบนะฮะนี่คือพูดถึงหลวงปู่ชอบที่แกมีนิมิตอะไรอย่างระหว่างปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิอยู่นะ ตอนที่นั่งสมาธิเมื่อจิตมันรวมเนี่ยคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคนเลยนะฮะไม่ว่าผมเองหรือหลายหลายคนเนี่ยเวลานั่งสมาธิแล้วถ้านั่งตัวเองได้จิตนิ่งและจิตรวมเนี่ยแล้วตัวสามารถนิ่งโดยที่ไม่ขยับได้เนี่ยอันนั้นคือสมมติผมยังไม่ได้เก่งเลยนะแต่หลวงปู่ชอบเนี่ยท่านมีบารมีเยอะท่านนิ่ง เมื่อท่านนิ่งแล้วเนี่ยจิตท่านรวมพอจิตท่านรวมปุ๊บเนี่ยมันเกิดนิมิตคือนิมิตอะไรคือนิมิตตอนนั้นของหลวงปู่ชอบเนี่ยท่านเห็นเป็นเหมือนงูยักษ์เลยงูยักษ์แบบตัวใหญ่มากเลย โผล่ขึ้นมาตรงที่ เดินจงกรม ซึ่งตานี่แดงเลยนะหงอนก็แดงเลยลำตัวเป็นสีดำใหญ่มากแล้วตัวเนี่ยยาวมากเลยปลายหางนี่ไปอยู่อีกฟากหนึ่งของภูเขาเลยหลวงปู่ชอบท่านนี้อยู่ในนิมิตนะ ท่านนั่งสมาธิอยู่ตอนนั้นคือไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้อนะเห็นด้วย ตาทิพย์นั่นแหละนั่งสมาธิอยู่ในนิมิตคนที่มีกระบาดกลางฝ่ามือถ้าจิตนิ่งจะเห็นนิมิตเหมือนกันแต่นิมิตจะบอกเรื่องราวอะไรต้องค่อยๆฝึกนะครับบางครั้งมันจะมีทั้งภาพทั้งเสียงเลยนะ สำหรับผู้ที่มีบารมีแล้วฝึกและแก่กล้าอย่างหลวงปู่ชอบเนี่ยท่านก็เห็นปุ๊บ ท่านก็ได้ เห็นเป็นลักษณะงูใหญ่มากเลยหลังจากนั้นงูใหญ่ตัวเนี้ยก็ เนรมิตกายเป็น ชายหนุ่มขึ้นมาแล้วก็มาเข้ามากราบหลวงปู่ชอบนะหลวงปู่ก็ ในมิตท่านก็กำหนดจิตถามว่า โยมเป็นใครมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย พญานาคตัวนั้นบอกเราเป็นพญานาคเป็นเทพนาคา กับผมเนี้ยอยู่แถว เชิงเขานี่แหละอยู่ตรงแม่น้ำเนี่ยแหละอยู่แถวแม่น้ำที่ ท่าน ได้ข้ามมา แล้วกับผมเนี่ย มีความปิติมากที่ มีพระภิกษุผู้ทรงศีลมาปฏิบัติธรรมแล้วมีการสวดมนต์เพราะหลวงปู่ทุกคนจะมีการทำวัดเช้าทำวัดเย็นนะฮะในการสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายซึ่งพญานาคตนนี้ก็ได้รับ ผลบุญตรงนี้ด้วยและท่านก็รู้สึกว่ามีความปิติมากดีใจมากที่ท่าน ทรงศีลเนี่ยมาปฏิบัติธรรมแล้วก็มีการสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตาเหล่าพญานาคตัวนั้นก็รู้สึกดีใจมากนะฮะแล้วก็บอกว่าท่านปิติมากเลย แล้วก็บอกว่าเนี่ย ถ้าท่าน ปฏิบัติธรรมอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ ข้าพเจ้าจะรู้สึกว่าเป็นสุขมากเลยอยากให้ท่านปฏิบัติธรรมอยู่นี้อยู่ตลอดเลยนะอยู่ตลอดไปนะหลวงปู่บอกว่ามันไม่ได้หรอกเราก็ต้องไป ธุดงค์ไปที่อื่นด้วยอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ย หลวงปู่ก็บอกว่า เอาอย่างนี้เราก็จะอยู่เป็นระยะเวลาหนึ่ง แล้วเราก็จะ ถ้าท่านอยากจะมาฟังเราสวดมนต์ฟังเราเทศเราก็ยินดีที่ท่านจะมาฟังธรรม ท่านพญานาคก็บอกก็มีความปิติโอเคก็ เป็นอย่างเงี้ยปฏิบัติธรรมอย่างเงี้ยหลวงปู่ชอบนะท่านก็อยู่ในนิมิตตอนที่นั่งสมาธิท่านก็สอนธรรมะพญานาคไปนะพญานาคได้ปิติได้ธรรมะก็รู้สึกมีความสุขมากเลยนะอันนี้คือเป็นเรื่องราวที่ถ้าคนที่ไม่นั่งสมาธิหรือไม่ได้มีจิตที่นิ่งเนี่ยจะไม่เข้าถึง ความรู้สึกมหัศจรรย์อันนี้นะหลายๆคนก็บอกว่าจริงเหรอเป็นไปได้เหรอคนที่นั่งสมาธิแล้วมีนิมิตเห็นนู่นเห็นนี่แล้วสัมผัสนู่นสัมผัสนี่นะครับดังนั้นเนี่ยคือเมื่อแบบ พญานาคเนี่ยท่านได้รับคำฟังธรรมอยู่เรื่อยๆแล้วเนี่ยท่านก็ โมทนาบุญกับหลวงปู่นะครับแล้วเมื่อท่านทุกครั้งที่ฟังธรรมเสร็จปุ๊บเนี่ยพญานาคก็จะค่อยๆหายจมลงไปในพื้นดินตรงที่บริเวณตรงที่หลวงปู่เดินจงกรมนะฮะแล้วก็โมทนาสาธุแล้วก็ไป หลวงปู่ชอบถึงจุดเวลาจุดหนึ่งละบำเพ็ญถึงจุดหนึ่งละก็ไปธุดงค์ที่อื่นต่อแต่ตอนคราวเนี้ยหลวงปู่ชอบเนี่ย ก็ไปธุดงค์เดินไปตามทางเลียบแม่น้ำโขงนะฮะคือเป็นลักษณะเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลวงปู่เนี่ย ในสายของหลวงปู่มั่นเนี่ยจะธุดงค์อยู่ราวๆประเภททางอีสานแล้วก็ข้ามไปประเทศลาวบ้างนะแล้วในเส้นทางที่เลาะแม่น้ำโขงไปเนี่ยก็จะมีแบบพวกสมัยก่อนนะก็จะมีพวกป่าไม้มีอะไรสงบสงัดมากเลยร่มเย็นมากแล้วก็หลวงปู่เนี่ยในระหว่างเดินไปเนี่ย หลวงปู่แกก็ตั้งจิตมองไปฝั่งตรงข้ามที่ประเทศลาวนะ ก็เห็นว่าฝั่งเนี้ยเราก็ธุดงค์มาเดินจนธุดงค์ทั่วละ เราจะข้ามไปฝั่งลาวไป ลองปฏิบัติแถวฝั่งนู้นเพื่อจะได้หาสถานที่ สัปปายะให้มันมี อะไรนะเพื่อความสงบแห่งจิตเนี่ย เป็นการปฏิบัติสมณธรรมเนี่ยจะดีหรือเปล่านะเราจะอยู่ฝั่งประเทศไทยอย่างนี้ดีหรือจะข้ามไปฝั่งลาวดีนะอะไรเงี้ยหลวงปู่ก็คิดเดินเดินไปท่านก็คิดไปนะแล้วอันนึงก็คือมันมีอันนึงที่ทำให้หลายๆครั้งที่หลวงปู่นึกคิดอย่างเงี้ยมันไปกระทบความรู้สึกของเหล่าพญานาคที่อยู่บริเวณแม่น้ำโขงนะฮะคือทุกคนก็คงจะทราบนะว่าทางอีสานเนี่ย จะมีพญานาคเยอะเพราะเป็นวังของพญานาคอยู่แถวนั้นนะก็เหมือนกันนะฮะหลวงปู่เนี่ย หลวงปู่ชอบเนี่ย ก็เวลาแบบ คืนหนึ่งที่หลวงปู่กำลังนั่งสมาธิกำหนดจิตให้นิ่งนะฮะ แล้วมันก็เกิดนิมิตขึ้นมาอีกเหมือนกันนะฮะคือง่ายๆว่าเหมือนกับมีบางอย่างหรือเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายนะที่อยู่ที่นั่นก็จะมาสื่อสารมาฟังธรรมมาอะไรบ้างแต่คืนหนึ่งนะครับหลวงปู่ชอบท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่านนั่งสมาธิอยู่กำหนดจิตอยู่แล้วจิตเมื่อจิตนิ่งแล้วเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านได้เห็น เป็นนิมิตอยู่ในนิมิตนะตอนที่นั่งสมาธิเห็นเป็นพญานาค องค์ใหญ่เลยเป็นพญานาคแต่พญานาคตนเนี้ย พอเป็นพญานาคปุ๊บก็แปลงเป็นมานพก็คือแปลงเป็นคนนั่นเองนะแล้วก็มาก็บอกว่า คือรัศมีของหลวงปู่ชอบเนี่ยแผ่กระจายไปทั่วเลยนะรัศมีของแห่งธรรมนะของหลวงปู่ชอบเนี่ยกระจายไปทั่วจนพญานาคที่อยู่แถวนั้นเนี่ยได้รับบารมีแห่งธรรมของหลวงปู่ชอบเนี่ยก็มากราบเพื่อจะแบบว่าตัวเองจะได้มีบุญบารมีบ้างนะก็มารู้สึกว่าโอเค แล้วก็มาขอฟังธรรมหลวงปู่บ้างมาปฏิบัติรับใช้หลวงปู่บ้างแล้วก็มานั่งแล้วก็พญานาคปานพพญานาคที่หลวงปู่บอกว่าเห็นเป็นผู้ชายแต่จิตแล้วเดี๋ยวรู้เลยว่านี่คือพญานาคแปลงกายมาเป็นมานพน้อยคือเป็นผู้ชายนั่นแหละ แล้วก็มานพน้อยก็มานั่งกราบหลวงปู่กราบแบบโหอย่างสวยเลยนะกราบอย่างเรียบร้อยมากเลยแล้วก็บอกว่า ท่านผู้ทรงศีลท่านต้องการจะข้ามฝั่งไป เนี่ยเราได้สัมผัสกับผมได้สัมผัสถึงความรู้สึกของ ท่าน ว่าท่านอยากจะข้ามไปฝั่งประเทศลาวใช่ไหมอะไรเงี้ยนะท่านมานพก็พูดอยู่ในนิมิตนะตอนนี้นิมิตไม่ได้เป็นแบบตาเนื้อนะพูดในนิมิต หลวงปู่บอกเราก็คิดอยู่เช่นกันแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปทางฝั่งลาวได้อย่างไรเพราะแม่น้ำโขงมันกว้างมากเลยแล้วเราก็มองเลยว่าแถวนั้นมันไม่มีเรือที่จะข้ามไปได้เราก็ได้แต่เดินเลาะชายแม่น้ำโขงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้ามันมีสะพานข้ามเราก็จะข้ามอะไรเงี้ย แล้วมานพน้อยก็พูดกับหลวงปู่ในนิมิตนะว่าถ้าท่านต้องการมีความประสงค์จะข้ามไปฝั่งนั้น เดี๋ยวท่านก็จะมีใครมาช่วยให้ท่านข้ามได้เอง แล้วมานพนั้นก็กราบเสร็จแล้วก็หายไปหลวงปู่ก็นั่งสมาธิต่อด้วยจิตที่สงบนิ่งนะหลวงปู่ก็ไม่ได้คิดอะไรว่าอะไรมานพพญานาคจะอะไรจะไม่ได้สนใจอะไรก็หลวงปู่ก็นั่งนิ่งไปคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือเนี่ยเวลานั่งสมาธิและจิตนิ่งเนี่ยถ้าไม่เห็นภาพอะไรก็ไม่เป็นไรถ้าเห็นภาพก็ให้รู้ว่าเห็นเห็นแล้วก็เท่านั้นบางทีภาพเป็นเคลื่อนไหวเหมือนดูหนังเหมือนวิดีโอเลยนะผมบอกเลยว่าเหมือนวิดีโอเลยแล้วคนที่มีสมาธิหรือคนที่มีกระบะกลางฝ่ามือแล้วนั่งสมาธิเนี่ย มันจะมีอย่างนี้นะฮะคือบางทีเนี่ยถ้าสำหรับบางคนนะทำมาค้าขายหรือทำธุรกิจหรือขายของอะไรก็ตามแล้วรู้สึกว่าตัวเองขายของไม่ดีรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำไมมันพักนี้มันเงียบไม่มีงานเข้ามาไม่มีลูกค้าเข้ามาเลยไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไงไม่มีออเดอร์เลยดังนั้นเนี่ยวิธีหนึ่งนะที่ผมใช้กับตัวเองด้วยนะคือบางทีผมก็เครียดบางทีเราไม่มีลูกค้าเราก็เครียดและบางทีเราต้องการรอผลอะไรบางอย่างเราก็เครียดก็ใช้วิธีหนึ่งคือเวลาผมนั่งสมาธิบางครั้งมันจะมี ความรู้สึก ขึ้นมาปิ้งขึ้นมานะคือเป็นองค์พ่อพญานาคราชเนี่ยแหละปิ้งขึ้นมาในจิตเราบอกว่าให้เราปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่เรารู้สึกกังวลให้เรานั่งสมาธิและกำหนดจิตถึงลมหายใจเข้าออก แล้วให้นั่งจิตอธิษฐานขอให้ผู้มีบุญบารมีผู้ที่จะมาช่วยเหลืออุปถัมภ์เราให้มาช่วยเราด้วยช่วยมาอุดหนุนเราด้วยช่วยมาสั่งของเราด้วยช่วยมาซื้อของเราด้วยช่วยมาช่วยเหลือเราด้วยตั้งจิตอย่างเงี้ยแล้วเราก็นั่งลมหายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออกไปเรื่อยๆไม่ต้องไปคิดว่าตอนนี้เรากังวลคิดนิ่งจิตไม่นิ่งไม่อะไรเราก็กำหนดไป คนที่มีกรรมการฝ่ามือมีบารมีมีของเก่าอยู่แล้วปฏิบัติได้นะดังนั้นหลวงปู่ชอบเนี่ยท่านก็ปฏิบัติอย่างเงี้ยไปแล้วพอรุ่งเช้าท่านก็เดินธุดงค์เลาะตามแม่น้ำโขงไปนะฮะตาม ชายตะเข็บไปนะ ที่ระหว่างแม่น้ำโขงกับแม่ฝั่งไทยกับฝั่งลาวท่านก็เลาะไป เมื่อท่านเดินธุดงค์ไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยท่านแปลกใจว่าเอ๊ะท่านบอกว่าลมมันเย็นทุกอย่างมันลมมันเย็นแล้วเงียบสงบมากนะแม่น้ำโขงเงียบมากก็มีสายลมมาดูแล้วสบายมากแล้วก็มีแม่น้ำ มีคล้ายๆคลื่นลมพัดเบาๆเบาๆท่านมองไปที่สองฝั่งของแม่น้ำโขงอ่ะ ไม่มีอะไรเลยไม่มีเรือแล่นไม่มีอะไรเลยนะแล้วพอถึงจุดใกล้ๆกับถึงทางที่ท่านแบบว่าพอพ้น แมกไม้ไปเนี่ยเห็นอยู่จุดหนึ่งอยู่ดีๆมีเรือลำเล็กๆจอดรออยู่แล้วก็มีผู้ชายเนี่ยนั่งอยู่ในเรือรออยู่ หลวงปู่ก็เดินเดินผ่านก็ไม่ได้คิดอะไรนะผู้ชายคนนั้นก็ถามหลวงพ่อหลวงพ่อจะข้ามไปฝั่งลาวหรือ หลวงพ่อก็แปลกใจ อ้าวรู้ได้ยังไงก็บอกว่าใช่อาตมาก็อยากจะข้ามไปฝั่งลาวแต่อาตมาก็ไม่รู้จะไปยังไงไม่มีเรือ กับผมกำลังจะไปฝั่งลาวพอดีหลวงพ่อมากับผมแล้วกัน หลวงพ่อก็ได้หลวงปู่ชอบก็เดินลงไปแต่ยังเป็นพระหนุ่มนะยังไม่แก่แต่เราเรียกหลวงปู่ชอบนะ ตอนนั้นเป็นพระหนุ่มอ่ะพระชอบนะก็ ค่อยๆถือประคองบาตรแล้วก็ ลงไปในเรือ หลวงปู่ก็บอกตอนที่นั่งอยู่ในเรือนะก็รู้สึกเรือมันก็แปลกๆนะคือเห็นคนที่พายเรือพายแบบช้าๆเลยช้าๆมากเลยแต่เรือมันไปเร็วมากเลยนะคือแบบปกติเนี่ยแม่น้ำโขงเนี่ยมันก็จะไหลเดินนี้ใช่ไหมด้วยกระแสน้ำหลวงปู่บอกว่าคนก็เวลาพายเรือก็จะตะแคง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 นี่นะแต่หลวงปู่บอกว่าคนที่พายเรือเนี่ย พายตรงเลย ตัดตรงกระแสแม่น้ำโขงเลยคือเป็นตั้งฉากตรงไปอยู่ฝั่งลาวเลยซึ่งมันแปลกมากซึ่งไม่มีมนุษย์คนไหนปกติเวลาพายเรือมันมีกระแสน้ำของแม่น้ำโขงมันไหลอยู่แล้วเนี่ย ชาวคนพายเรือถ้าไม่ใช่เรือแบบเรือพายเนี่ยไม่มีแรงที่จะต้านกระแสของแม่น้ำโขงหรอกก็จะต้องเป็นตัวเอียงไปเรื่อยๆๆๆๆๆไปอย่างเงี้ย แต่นี่คือหลวงปู่บอกแกนั่งแบบแกก็แบบตรงไปเลยตรงดิ่งไปเลยนะแล้วก็ไปด้วยความรู้สึกทำไมจ้ำแค่ช้าแบบช้าๆแบบเหมือนคนไม่ได้ออกแรงเลย แต่เรือไปแบบไวมากแล้วผ่าแม่น้ำผ่ากระแสของแม่น้ำโขงไปถึงฝั่งนู้นเลยไม่นานเลยแบบเร็วมากหลวงปู่ก็แปลกใจนะแต่หลวงปู่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะก็คิดว่า ชายหนุ่มผู้นี้คงจะแข็งแรงแล้วก็คงจะพายเรือจนชำนาญแล้วอะไรเงี้ย พอถึงฝั่งปุ๊บบอก ถึงแล้วครับพระคุณเจ้า หลวงปู่ก็ ก้าวขึ้นไปบนฝั่งปุ๊บกำลังจะหันมาบอกจะกลับมาหันมาบอกขอบใจนะพอก้าวขึ้นไปเสร็จพอพยุงตัวกำลังจะหันมาก็ไม่เห็นเรือละ หลวงปู่ก็มองซ้ายมองขวาตามทางแม่น้ำมองเอ๊ะทำไม ชายหนุ่มคนนี้ว่ายไปเร็วจังอะไรเงี้ย หลวงปู่ก็ต้องคิดในใจแล้วว่านี่คงจะไม่ใช่คนพายเรือปกติแน่ๆนะแต่หลวงปู่พอหลวงปู่มองไปก็เห็นแบบมีน้ำกระเพื่อมอ่ะ มองน้ำกระเพื่อมเสร็จก็เห็นเป็นเหมือนกับตัวจระเข้ใหญ่ใหญ่มากเลยจระเข้ใหญ่มากเลยหลวงปู่เอ๊ะ เรานั่งจระเข้มาเหรออะไรเงี้ยหลวงปู่ก็กำหนดจิตนั่งหลับตาแล้วกำหนดจิต พอหลวงปู่กำหนดจิต ภาพในนิมิตก็เห็นเป็นชายหนุ่มที่เมื่อคืนหลวงปู่เห็นอยู่ในนิมิตแล้วก็รู้ว่าอันนั้นคือเป็นพญานาคจำแลงมาเป็นเรือแล้วก็เป็นคนพายแล้วก็พามาแล้วตอนนี้ก็จำแลงเป็น จระเข้ หลวงปู่ก็รู้แล้วว่าอ๋อที่แท้มานพน้อยในนิมิตนั้นก็คือพญานาคเองแล้วบัดนี้ก็แปลงกายเป็น จระเข้ หลวงปู่ก็แผ่เมตตาให้กำหนดจิตนะนิ่งแล้วก็กำหนดจิตแล้วก็แผ่เมตตาบอกว่าโยม หลวงปู่ขอบใจในน้ำใจของโยมมาก ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหลวงปู่ก็จะธุดงค์ไปปฏิบัติธรรมนะ หลวงปู่ก็ขอให้โยมนั้นมีแต่ความสุขนะ ขอให้โยมนั้น แบบคืออธิบายแค่แผ่เมตตาให้กับพญานาคตนนั้นน่ะพญานาคตนนั้นก็ไม่ยอมไปนะก็เหมือนสื่อจิตเหมือนก็เป็นห่วงอ่ะเป็นห่วงหลวงปู่ว่าเดี๋ยวหลวงปู่จะกลับไปที่ฝั่งไทยไหมก็จะเฝ้าอยู่หลวงปู่ก็เมื่อรู้กำหนดจิตรู้ว่าพญานาคคิดอะไรนะก็บอกว่าโยมไม่ต้องห่วงอาตมาหรอกเดี๋ยวอาตมาไปตรงไหนแล้วเดี๋ยวอาตมากลับเดี๋ยวอาตมาหาทางเอง แค่นี้ อาตมาก็ขอบใจในน้ำใจของโยมมากแล้ว ก็ขอให้โยมสบายใจได้แล้วก็โยมก็ไปเถอะ พญานาคก็ ไอตัวพญานาคที่เป็น จระเข้นะก็โผล่หัวขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เหมือนกับผงกหัว3ครั้งครับ3ครั้งเสร็จแล้วก็ค่อยๆจมลงไปแล้วก็หายไป หลวงปู่ก็เดินข้ามฝั่งไปแล้วก็หลวงปู่ก็ไปปฏิบัติธรรม ตอนที่หลวงปู่เดินไปธุดงค์ต่อและปฏิบัติธรรมต่อเนี่ยหลวงปู่ก็มานั่งสมาธิแล้วก็มานิมิตว่า บางครั้งสิ่งที่เรา ไม่น่าเชื่อว่าถ้าไม่ได้มาปฏิบัติธรรมก็จะไม่เคยเจอปรากฏการณ์แบบนี้ หลวงปู่บอกว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่ไปเล่าให้ใครฟังมันก็รู้สึกว่ายากที่จะเชื่อได้หลวงปู่ก็เลยไม่อยากจะเล่าเรื่องพวกนี้ให้กับญาติโยมคนไหนฟังแต่หลวงปู่ก็จะมาเล่าให้กับลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดที่หลวงปู่แบบไม่ได้มาปฏิบัติพัดวีหลวงปู่หลวงปู่ก็จะเล่าว่าหลวงปู่ไปธุดงค์เนี่ยหลวงปู่ก็จะเจอพญานาคอยู่เรื่อยๆในเขตของตามอีสาน ซึ่ง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหลายๆคนเนี่ยถ้าลองนั่งจิตตั้งจิตแล้วนึกแล้วก็ นั่งสมาธิแล้วกำหนดจิตอธิษฐานผมบอกได้ว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมีความพิเศษเลยนะฮะในการที่บางทีเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่ามันทุกข์ใจแล้วมันจนตอกเนี่ยนะฮะ แล้วถ้าจิตเราไม่นิ่งเนี่ยให้ไปจุดธูป16ดอกกลางแจ้งเลยนะฮะแล้วขอบารมีครูบาอาจารย์ที่อยู่ในตัวเราขอบารมีเทพเทวดาทั้งหลายที่คุ้มครองเราให้มาช่วยปลดเปลื้องความทุกข์ที่เรากำลังเจอเผชิญอยู่ด้วยบุญกุศลที่เราได้สร้างสมในอดีตชาติและปัจจุบันชาติขอให้มาช่วยเราปลดเปลื้องทุกข์ในครั้งนี้ด้วยเถอะเพราะเรารู้สึกว่าเราอ่ะกำลังจะสู้ไม่ไหวแล้วเราก็อธิษฐานเลยแล้วก็ปักธูปกลางแจ้งเลยแล้วถ้าวันนั้นเรามีเวลานั่งสมาธิก่อนนอนนั่งหลับตาพุทโธพุทโธแล้วตั้งจิตอธิษฐานด้วยบุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้นั่งสมาธิกรรมฐานในครั้งนี้ ขอปาฏิหาริย์จงบังเกิดแก่ตัวข้าพเจ้าด้วยเถิดขอให้บุญกุศลของครูบาอาจารย์ช่วยข้าพเจ้าชนะมารทั้งหลายด้วยเถิด แล้วก็นั่งสมาธิไปครับแล้วก็นั่งให้นิ่งพอนิ่งเสร็จแล้วเราหลังจากนั้นแล้วพอจิตนิ่งละตัวแข็งเป็นหินละค่อยแผ่เมตตาแล้วค่อยตั้งจิตอธิษฐานบารมีขอในสิ่งที่เราปรารถนาว่าตอนนี้เราต้องการอะไร หรือบางทีเราไม่ต้องปรารถนาอะไรก็ได้แต่เพียงแค่เรานึกว่า ทำไมเราไม่มีลูกค้าถ้ามีลูกค้ามาช่วยเราก็ดีแค่นี้ครับบางทีผมก็รู้สึกว่า ผมน่าอยากจะมีลูกค้ามาช่วยผมจังเลยตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่มีลูกค้าเลยอยากจะให้ลูกค้ามาช่วย ก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นบารมีครูบาอาจารย์เกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยใครที่แบบต้องการบารมีเรื่องงานเทพเทวดาช่วยแล้วไม่มีปัจจัยนะมาครอบเศียรพระลักษณ์ได้ฟรีนะครับหรือมาขอน้ำมนต์นี่นะน้ำมนต์ยังมีให้แจกอยู่นะน้ำมนต์ธรณีสามหาเศรษฐีนะใช้ครั้งละหนึ่งฝาห้ามดื่มนะใช้ครั้งละหนึ่งฝา อาบน้ำเสร็จเอาขันน้ำมาเอาน้ำมนต์เนี่ยเทลงไปแล้วก็สวดนะเมติ9จบขอบารมีหลวงปู่หงครูบาอาจารย์หลวงพ่อห้าพระองค์บารมีครูบาอาจารย์ในน้ำมนต์นี้ช่วยล้างอาถรรพ์ล้างสิ่งไม่ดีล้างคุณไสยล้างมนต์ดำของสกปรกต่างๆล้างสิ่งชั่วร้ายสิ่งโชคไม่ดีต่างๆออกไปจากตัวข้าพเจ้าด้วยเถิดแล้วก็ให้ข้าพเจ้ามีแต่สิ่งดีมีเงินมีทองมีโชคมีลาภมาช่วยข้าพเจ้าด้วยเถิดแล้วก็ลาดขันสุดท้ายอันเนี้ยขอได้ฟรีในเพจณรเสฏฐ์สารมือเศรษฐีนะขอค่าส่ง50 บาทนะประส่งแฟลชนะครับเพราะว่านี้มันก็มีน้ำหนักนะฮะดังนั้นอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่ว่าเป็นความเชื่อที่พิสูจน์ได้นะครับส่วนใครอยากจะมาครอบเศียรพระลักษณ์ลงหน้าหน้าทองก็ฟรีอยู่นะครับผมยังเปิดให้ฟรีอยู่เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับคนที่เป็น FC ผมนะครับที่ติดตามคลิปผมแล้วต้องการจะมีเมตตามหาเสน่ห์นะครับคนที่ลงหน้าทองกับผมหลายๆคนไปแล้วมาอาบน้ำมนต์มาพรมน้ำมนต์นะฮะได้สิ่งดีๆมีคนเมตตา คือเขาไปติดต่อลูกค้าไปเลยเขาบอกว่าบางทีขายของง่ายขึ้นมีความรู้สึกว่าใครก็เมตตาอะไรแบบแปลกๆนะฮะอันนี้คือต้องไปพิสูจน์ด้วยตนเองนะผมไม่ได้เก็บอะไรเลยนะมีแค่ค่าครูมากกว่าอายุ1 บาทเพื่อผมจะได้ไปถวายสังฆทานให้นะครับให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็นำทองเปลวแท้5แผ่นมาเพื่อจะลงหน้าทองให้นะแล้วผมก็จะครอบเศียรพระลักษณ์ให้ขอบารมีพระลักษณ์ไม่ต้องกลัวนะอันนี้ครอบเศียรพระลักษณ์นี้ไม่ได้เป็นเหมือนกับครอบครูอะไรที่แบบโหครอบแล้วของขึ้นอะไรลำเต้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคือครอบให้พระลักษณ์เสริมพลังเมตตาใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นใครก็เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูอันนี้คือเศียรพระลักษณ์นะครับแล้วก็ใครอยากจะเมตตาอุดหนุนสินค้าเทียนหอมผมเนี่ยนะฮะก็เป็นเทียนหอมชานชันเดิลนะแล้วก็มีน้ำมันอันนี้เป็นน้ำมันสมุนไพรหอมนะผมใส่ทองเปลวเสกลงไปด้วยทองเปลวที่ลงหน้าทองลงไปด้วยนะใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกันเลย50 บาทเองมีลงอักขระยันต์ให้ด้วยนะฮะอันนี้คือพกติดตัวแล้วเป็นเมตตามหานิยมแล้วก็เอาไว้ดมไว้สูดดมผ่อนคลายทาขมับทาอะไรดมชื่นใจแล้วเป็นเมตตามหาเสน่ห์ด้วยนะ50 บาทเองนะถูกมาก แล้วก็ในชุดนี้ก็จะมีแถม น้ำมันหอมมหาเสน่ห์น้ำมันหอมมหาเสน่ห์นี่คือเอาไว้แบบเวลาทาข้อมือเนี่ยฮะหรือทาตรงนี้นะใครได้กลิ่นแล้วก็จะแบบเมตตาเราเป็นกลิ่นเหมือนกับดอกไม้ผสมลาเวนเดอร์นะครับซึ่งเป็นน้ำมันที่ใส่น้ำมันเสกหลวงปู่หงด้วยแล้วน้ำมันของเกจิอาจารย์อื่นด้วยน้ำมันว่านมหาเสน่ห์ว่านแบบว่าน108ว่านเถาวัลย์หลงว่านแบบโอ้โหสารพัดแบบมวลสารเยอะมากที่ผมขึ้นให้ดูนะครับ อันเนี้ยแถมอยู่ในชุดชาญนะฮะชุดละ410แต่ถ้าบอกว่าหนูไม่มีปัจจัยที่อยากจะซื้อชุด410หนูอยากจะได้น้ำมันหอมมหาเสน่ห์ขวดละ99บาทนะครับก็ติดต่อไปที่เพจนรเสฏฐ์ลายมือเศรษฐีเหมือนกันนะครับดังนั้นวันนี้ บิ๊กรายการวิถีกรรมคนที่มีการประกันฝ่ามือนะฮะกับบิ๊กหามาเล่าเนี่ยนะฮะก็กราบขอบพระคุณทุกคนนะที่เมตตาเราช่วยกันติดตามคลิปนะเพราะทุกคนเนี่ยที่คิด หาทางออกไม่ได้ต้องการที่พึ่งก็มาครอบเศียรพระลักษณ์อาบน้ำมนต์ได้ฟรีนะครับไม่มีค่าอะไรที่เป็นแบบ399 499ไม่นะฮะแค่ค่าครูมากกว่าอายุเพื่อไปทำสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรเท่านั้นเองนะครับก็เข้าไปติดต่อคือของผมเนี่ยอยู่ที่นนทบุรีบางกรวยนะครับถ้าใครสะดวกก็มาถ้าไม่สะดวกก็มาขอน้ำมนต์ธรณีสารได้นะน้ำมนต์เนี่ยผมบอกได้เลยนะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับหลายๆคนที่หลายคนที่สัมผัสได้นะ แค่ขนาดของฟรีนะฮะมีค่าส่ง50 บาทแต่ของฟรีนะแต่มีพุทธคุณแบบที่หลายๆคนไม่น่าเชื่อเลยนะฮะเอาไว้บางคนใส่น้ำแล้วก็พรมน้ำมนต์ผมขายของอะไรเงี้ยบางทีบ้านแบบโดนคุณใส่มนต์ดำบังนะปิดก็เอาน้ำมนต์เนี่ยพรมแล้วก็ราดก็พรมได้แล้วก็สามารถเปิดทางสว่างให้คนแบบเห็นร้านเห็นสินค้าอะไรนะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับวันนี้กราบขอบพระคุณนะครับที่เมตตานะครับขอบคุณครับ